สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทุกคนมากินขนมจีนเจ้าอร่อยกันนะคะ เป็นเจ้าดังของจังหวัดบุรีรัมย์ก็ว่าได้นะคะ ทุกคนดังไม่ดังก็เคยออกข่าวมาแล้วเนาะก็ต้องว่าตัวเองต้องดังไว้ก่อนเลยอะเพราะว่าหลายๆคนก็ชอบกินขนมจีนร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้ก็มีลูกค้าขาประจำเยอะแยะมากมาย ขายมาแล้วหกปีนะคะ ที่ร้านก็ขายสองน้ำยาด้วยกันมีน้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาป่านะคะ ธรรมดาก็ราคา สี่สิบ บาท พิเศษก็ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ จันทร์กับพุธขายที่ตลาดนัดตึกไทยประกัน อังคารพฤหัสเสาร์ขายที่ตลาดนัดหนองแปบนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยู่ที่บุรีรัมย์อย่าลืมไปอุดหนุนขนมจีนรุ่งอรุณขนมจีนนะคะ เขาขายดีมากเลยนะคะ ถ้าใครที่อยู่ที่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ พี่รุ่งคิดว่าต้องเคยกินขนมจีนรุ่งอรุณขนมจีนบ้างแล้วแหละนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมากินขนมจีนน้ำยากะทิช่วงนี้เขาขายดีมากเลย ช่วงนี้ พี่รุ่งขายร้อยกว่าโลเลยนะทุกคนไม่เชื่อต้องไปชิมแล้วว่าอร่อย จริงไหมนะคะ พี่รุ่งรออยู่ที่ตลาดนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมากิน บอกไว้ก่อนเลยนะ ผักเนี้ยจะไม่มีที่ร้านนะคะสะเดานะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เลยก็ไม่มีที่ร้านนะ พี่รุ่งเก็บมาจากหลังบ้านนี่เองนะคะ เป็นผักอีล่ำนะคะ ผักพื้นบ้านเรานี่เองนะคะ ทุกคน ส่วนต้นหอมมีแน่นอนค่ะที่ร้านเพราะว่าลูกค้าชอบกินนะคะ ทุกคนแล้วก็ นี่เลยค่ะ ผักชีลาวแล้วก็ ผักชีฝรั่งที่ร้านก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ถั่วงอกค่ะทุกคนถั่วงอกนี่คือใช้เยอะมากเลยนะคะ วันหนึ่งสิบห้ากิโลนะอย่างกะหล่ำเนี่ยที่ร้านใช้วันหนึ่งสามสิบกิโลนะทุกคน กินเยอะไม่เยอะผักหมดไปหลายสิบโลเลยนะคะ ทุกคนแซ่บกันเลยดีกว่า กับน้ำยากะทิฝีมือรุ่งอรุณขนมจีน โคตรข้นไปเลยค่ะทุกคน มาจ้าแซ่บๆกันนะคะ โอ้ กะทิต้องถึงนะคะ ทุกคนการทำน้ำยานะ ถ้ากะทิไม่ถึงนะคะ ไม่ได้นะคะ ทุกคน อืม อืม นี่เลย อืม แซ่บหลาย ไม่น่าเนาะ อืม อืม แล้วเราหลังบ้าน อันนี้คือยังไม่ลวกนะ อันนี้คือยังไม่ลวกนะคะ ดูดอก เดี๋ยวลองกินไอ้ไม่ลวกดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองกินดู อืม ไม่ลวกก็อร่อยค่ะ ขมๆนะ อืม หั่นฝอยๆนะคะ นักศึกษาชอบมากเลย อืม อืม ชิ้นปลา อืม หวาน อืม อันนี้จะเป็นถั่วงอก อื้อหือ กรอบ อืม เดี๋ยวเรามากิน ไม่ขมนะคะ อร่อยมาก เนี่ย เอาไปนึ่งปลาเนี่ย อร่อยมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่ร้านมาให้ดูนะคะ โอ้ โหทุกคน สะเดาเนาะ มันน่าอร่อยมากเลย อืม อืม แซ่บ ทุกคน ใครไม่เคยกินสะเดากับเนี่ย ลองนะคะ แซ่บหลาย แซ่บแท้ใครชอบขมๆนะคะทุกคน ขมๆอ่ะ หืมหืม แซ่บหลาย หืม อืม เด็ด อืม กินก่อน เวลาลูกค้ามาสั่งลูกค้าไม่กล้าสั่งตีนไก่นะคะทุกคน ลูกค้าจะบอกว่าเท้าไก่ เป็นผักที่กินเข้ากับขนมจีนมาก หมดไปเลย
อย่าลืมนะทุกคน
ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครอยากกินเหมือนพี่รุ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่รุ่งขายเป็นประจำอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปอุดหนุนพี่รุ่งได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ